คำถามนั้นทำให้ทิติวรดาร้องรำพันอยู่ภายใน ทำไมถึงถามแบบนี้ ในเมื่อก็รู้อยู่แก่ใจ ซึ่งเธอไม่อาจจะคิดอะไรมากกว่าการจมปลักอยู่ในบ่วงแค้น และใช่ว่าจะไม่คิดถึงอ้อมกอดของเขา พลางสื่อสารผ่านความเศร้าของแววตา ร่างสูงตระหง่านถึงกับชะงักไป เมื่อได้เห็นความหมายบางอย่างในแววตาของฝ่ายหญิง เล่นงานให้ใจสั่นคลอน ราวกับเกิดแผ่นดินไหวยายถึงรู้สึกชาหนึบไปทั้งหัวใจ และยิ่งเห็นในตาโตที่ทอดมอง ยิ่งทำให้เขาอยากจะล้มเลิกแผนการบาบา บรรยากาศรอบๆเริ่มอบอวลด้วยความเจ็บปวด หัวใจของคนทั้งสองกระตุกสั่น ประหนึ่งมีหนามแหลมคมมาทิ่มแทงอยู่ภายใน จนอัคนีต้องกำมือเข้าหากันจนเส้นเลือดปูด ในเสี้ยวนาทีแทบจะทนไม่ไหว ต้องรีบเบือนหน้าหนี ก่อนเขาจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ส่วนทิติวรดายิ้มเศร้า และเสหน้าไปทางอื่นเช่นกัน มือแกร่งกำลังบีบใจของเธออยู่ นับวันจะหนักหน่วงมากขึ้นจนเธอเจ็บระบมไปหมด ก่อนพลิกตัวหมายจะเดินออกจากห้อง ไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ทว่ามือหนาไม่ยอมให้เธอไป เขารั้งข้อศอกไว้ เราไปหาอะไรกินกันนะดา เสร็จแล้ว ผมขับรถไปส่ง เขาอยากจะยื้อเวลาที่ได้อยู่กับหมากตัวสำคัญไว้ ไม่รู้ทำไม ถึงรู้สึกว่าโอกาสที่ได้อยู่ด้วยกันน้อยลงเรื่อยๆ โดยวันนี้อยากจะทำตามใจปรารถนาสักครั้ง ได้ค่ะ สาวเจ้าพยักหน้าเพราะอยากจะมีเวลาได้อยู่กับอัคนีเช่นกัน ก่อนปล่อยมือออกจากเขาจริงๆ พร้อมรู้สึกว่าเธอเห็นความเศร้าในแก้วตาสีเข้ม จากนั้นชายหนุ่มและหญิงสาวพากันออกจากห้องทิ้งความแค้นไว้ด้านหลัง จะขอเก็บวันนี้ไว้เป็นความทรงจำส่วนดี จากนั้นรถคันหรูก็เคลื่อนตัวมุ่งหน้าสู่ท้องถนน ที่ยามนี้ไม่ติดขัด ได้อยากกินอะไรครับ อัคนีเบนสายตาไปมองร่างอรชร พร้อมร้องถาม ตอนนี้ยิ่งได้อยู่ใกล้ชิดกันยิ่งทำให้หัวใจหวั่นไหว หรืออาจจะเกิดจากส่วนลึกที่ชายหนุ่มพยายามเก็บซ่อนไว้ ธดาบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวตามข้างทาง คุณจะกินได้ไหมคะ เธอไม่แน่ใจนักว่าเขาจะเห็นด้วยหรือไม่ ได้สิครับ เขาไม่ใช่คนติดหรูก๋วยเตี๋ยวข้างทางก็กินได้ และไม่ได้มีปัญหาเลย ชีวิตในวัยเด็กก็คลุกคลีอยู่กับร้านอาหารพวกนี้ ยังจำวันที่บิดามารดาพาออกไปกินอาหารอีสานได้ ใบหน้านั้นแดงก่ำไปหมดเพราะความเผ็ดและรสจัดจ้านของอาหารที่ได้กินเป็นครั้งแรก รอยยิ้มผุดพายบนกรอบหน้า เมื่อทั้งเธอและเขาเริ่มผ่อนคลายอารมณ์ อยากกินร้านไหนก็บอกนะ ดาอยากไปสะพานพุทธด้วย หญิงสาวเอื้อนเอ่ยและหันมองโครงหน้าขามคม ได้เลยครับ คุณผู้หญิง วันนี้จะยอมตามใจทิติวรดาทุกอย่าง เพราะหากวันหนึ่งไม่มีกันและกันแล้ว จะได้มีความทรงจำเก็บไว้ให้ได้คิดถึงกัน พร้อมฝังแน่นไว้ในใจตลอดไป ถ้าไม่นับว่าทิติวรดาเป็นลูกของฐานัท เจ้าหล่อนคงเป็นคนที่เขาจะรัก น่าแปลกใจ ที่เขารู้สึกเสียดายไม่น้อย ถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นคงจะดีกับความโหดร้ายในอดีต จากนั้น1 ชั่วโมงต่อมา คนทั้งสองก็ไปถึงสะพานพุทธ บรรยากาศในยามค่ำคืนช่างน่าหลงไหล ผู้คนออกมาเที่ยวและหาความสุขกันเป็นจำนวนมาก หลังเคร่งเครียดจากการทำงาน พอกินได้ไหมคะ เมื่อก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกและเย็นตาโฟมาวางไว้ตรงหน้า จึงร้องถามพลันจัดการปรุงรสตามความชอบ ซึ่งอย่างแรกที่มือเรียวเล็กตักใส่ชาม คงจะเป็นพริกป่น เพราะเธอชอบความเผ็ดร้อน ได้สิครับ ดาน่ะ กินเผ็ดมากไม่ดีนะ อดเป็นห่วงไม่ได้ กลัวทิติวรดาจะปวดท้องเอาได้ ส่วนหญิงสาวได้แต่ยิ้มแห้งๆ นานๆทีค่ะ แต่ก่อนดาชอบมาที่นี่บ่อย พอคิดถึงเมื่อก่อน ยิ้มก็กว้างขึ้น พร้อมหวนคิดถึงบรรดาเพื่อน ซึ่งอีกไม่นาน ผู้ชาย1 ใน 2 คนของกลุ่ม ก็กำลังจะกลายเป็นเจ้าบ่าว โดยในอดีตแสนจะมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตตามอิสระ บิดาไม่เคยห้าม ขอแค่เธอทำอะไรอยู่ในกรอบที่สมควร จากนั้นคนตรงหน้าก็ทำให้แปลกใจ พร้อมต้องดึงสายตาไปมอง มากับปราบเลยครับ น้ำเสียงที่ใช้ถามกรุ่นขึ้นเล็กๆ สีหน้าเรียบตึง มากับเพื่อนด้วยค่ะ ทำไมถึงต้องทำน้ำเสียงราวกับหึงหวงกันด้วย ไม่รู้หรืออย่างไร ว่ามันไม่ดีต่อเธอ เนื่องด้วยใจชอบคิดเข้าข้างตนเอง ทั้งที่ไม่มีวันเป็นไปได้ ในเมื่อเขากำลังจะได้เป็นเจ้าบ่าวใช้ชีวิตคู่เคียงกับปัทมา ชั่วครู่คนทั้งสองหยุดนิ่งประสานสายตากัน จนรอยยิ้มของทิติวรดาค่อยๆวูบหายเปลี่ยนมาเป็นเศร้า ก่อนก้มหน้าลงคีบลูกชิ้นแล้วนำไปยื่นให้ชายหนุ่ม คนตัวโตอ้าปากรับอย่างเต็มใจ พลางหัวเราะเล็กๆยามหญิงสาวชักมือกลับ บรรยากาศรอบๆกลับมาสว่างไสว ทิติวรดาลอบมองอัคนีอยู่ตลอด ผู้ชายคนนี้รูปร่างหน้าตาดี แต่สิ่งที่ทำให้เธอชอบเขาคือความอบอุ่นซึ่งเคยทอดผ่านในตา ถึงในครานี้จะไม่หลงเหลือแล้ว แถมที่ผ่านมาก็เป็นแค่การแสดง แต่เมื่อหัวใจรักไปแล้วก็ยากจะถอนตัว เสียงชัตเตอร์ที่ดังขึ้นทำให้หัวคิ้วใต้ดวงตาทรงเสน่ห์เลิกขึ้น เมื่อเห็นร่างละหงกำลังถ่ายรูปของตนเองอยู่ มาแอบถ่ายรูปผมทำไมครับ เก็บไว้ค่ะ น่ารักดี เผื่อวันหนึ่ง ดาจะไม่มีสิ่งเหล่านี้ให้เห็น ซุ้มเสียงใสๆเศร้าลงเป็นเท่าตัว เธอแค่อยากเก็บความทรงจำและรอยยิ้มของเขาไว้ทดแทนในวันที่ต้องห่างกัน แถมยังเป็นการลาจากด้วยความเจ็บ ในวันที่ต้องขยี้หัวใจของเธอ วันนั้นคงได้แต่ยิ้มรับ ในตาสีเข้มถึงกับวาบวับราวกับมีลูกธนูวิ่งตรงเข้ามาปักกลางอก ลมหายใจขาดไปหลายห่วง ความทุกข์พุ่งเป็นริ้วๆออกมาให้อัคนีรู้สึกว่า บางทีเขากำลังทำพลาดไป วางหมากผิดเสียแล้ว เนื่องด้วยไม่สมควรเอาราชินีมาเป็นตัวรุกฆาต เพราะไม้จะทำร้ายหัวใจของตนเอง หลังจากนั้นชายหนุ่มและหญิงสาวจูงมือกันไป นั่งดูท้องฟ้ายังสะพาน ซึ่งถูกทาด้วยสีเขียว แม้ไม่มีบทสนทนา กลับทำให้ใจของคนทั้งสองมีความสุข โดยอัคนีเป็นฝ่ายพิงศีรษะมาซบกับไหล่บาง การได้เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าก็ทำให้หัวใจอบอุ่นขึ้น แถมทำให้ใจของใครอีกคนสับสนน่าดู สรุปแล้วนี่มันบ้าอะไรกัน ทำให้เขารู้สึกไม่อยากเห็นความเศร้าของทิติวรดา ร่องรอยความทุกข์สมควรจะทำให้เขายิ้มออก กลับกลายเป็นว่าเจ็บลึกกระทบกระเทือนไปทั่วทั้งอก หรือกำลังจะเป็นเหมือนที่กรวิทย์ได้บอกว่าความดีของร่างอรชร จะทำให้หัวใจของเขาวายฉับพลัน ซึ่งบางที น่าจะเผชิญกับมันอยู่ในตอนนี้ กระนั้นความแค้นก็เริ่มลุกขึ้นมาต่อต้านความรักที่ไหลวนเข้ามา ไม่สิ อย่างไรแค้นก็ต้องสำคัญกว่ารัก เพราะมันคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงหัวใจดวงโต จากนั้นคนทั้งสองเอาแต่เงียบ ปล่อยหัวใจให้สื่อสารกันเอง ใบหน้าของชายผู้เป็นเจ้าของบริษัทส่งออกรายใหญ่ของประเทศมีแต่ริ้วรอยความเครียด เมื่อคืนหลังพาทิติวรดากลับไปส่งบ้าน จิตใจของเขาก็ว้าวุ่นไปหมด ทั้งหนักอึงทั้งชาหนึบกับรอยยิ้มเศร้าๆของดวงหน้าหวาน แถมรู้สึกปรารถนาจะมีความสุขอีกครั้ง พอนึกถึงยามพิงศีรษะกับไหล่บางทำให้ยิ้มได้ ช่วงเวลาสั้นๆแสนจะมีความสุข การเงยหน้ามองท้องฟ้าเมื่อวานเป็นครั้งแรกที่เขาไม่ต้องเสียน้ำตา ทางคุณคิดหาวิธีที่จะมีความสุขอีกครั้ง แต่มันจะเป็นจริงได้อย่างไร ในเมื่อตนและฝ่ายหญิงคือศัตรูกัน ลมหายใจถูกกระแทกออกมาแรงๆสมองจะระเบิดกับความคิดที่ไม่มีวันเป็นไปได้ ไม่นานทุกความคิดต้องหยุดลง เมื่อได้รับรายงานว่ามีใครคนหนึ่งมาขอเข้าพบ และเมื่อได้ยินชื่อหัวคิ้วเลิกสูงพร้อมสืบเท้าออกไปดูเพื่อความแน่ใจ ปราบดา ผมมีเรื่องอยากจะคุยด้วยครับ อดีตคนรักของดีไซเนอร์สาว วันนี้เหยียบมาถึงถ้ำเสือ สีหน้าแสดงว่าเขามาอย่างเป็นมิตร ถึงอัคนีจะแสดงความไม่พอใจออกมาอย่างเต็มเปี่ยม เรื่องของดา เจ้าของบริษัทส่งออกพอจะเดาได้ ว่าอีกฝ่ายมาด้วยเรื่องอะไร แค่ไม่รู้ในใจความสำคัญของมัน ก้อนเนื้อในช่องอกซ้ายต้องเต้นไวขึ้นมา และถ้าหากคนตรงหน้าจะมาขอทิติวรดากลับคืนไปล่ะ ก็คงต้องเห็นดีกัน พลางผายมือเชิญอีกฝ่ายเข้าไปนั่งในห้องทำงาน ชายทั้งสองหลังทิ้งตัวลงนั่งก็เอาแต่จ้องมองกัน ต่างประเมินความรู้สึก ซึ่งปราบดามีแววละอายไม่น้อย โดยที่มาในวันนี้มีเรื่องอยากจะเคลียร์ให้รู้เรื่อง ฝ่ายอัคนียกมือขึ้นกอดอกพยายามไม่แสดงอากัปกิริยาอะไรออกไปอีกนอกจากสีหน้าเข้มๆ ผมทำให้คุณกับดามีปัญหากันหรือเปล่าครับ ไม่นานปราบดาก็เปิดปากพูดถึงสาเหตุหลักที่มา ไม่หรอกครับ คนพูดลงเสียงหนัก ใช่ว่าไม่กระทบกับหัวใจ เพราะบุรุษตรงหน้าเสมือนเครื่องชี้วัดความรู้สึก ยิ่งเขาโผล่เข้ามาใกล้ชิดกับคนตัวเล็ก ยิ่งทำให้อัคนีรู้สึกทุรนทุราย พ่ายแพ้อย่างราบคาบ จู่ๆชายหนุ่มก็นึกกลัวขึ้นมา ว่าสุดท้ายเกมนี้เขาจะเป็นผู้แพ้ ไม่มีวันได้ชัยชนะมาครอบครอง เมื่อกำลังรู้สึกเห็นใจเหยื่อ ทั้งที่ไม่สมควรปล่อยใจให้หวั่นไหว พลางตำหนิตนเองพร้อมพยายามนึกถึงเรื่องเลวร้ายในอดีตให้เป็นตัวผลักดัน แต่ความสุขในค่ำคืนที่ผ่านมา มันทำให้เขาโหยหา อยากจะได้มาไว้ในวงแขนตลอดไป บวกกับในตาโศกคู่นั้นเล่นงานให้ต้องทบทวน เขาจะมีความสุขใช่ไหม เมื่อถึงบทลงทัณฑ์สุดท้าย ไม่นานดึงตัวเองออกจากภวังค์ความคิด พร้อมร้องถามในสิ่งที่คาใจ คุณยังรักดาอยู่หรือครับ ดา คือผู้หญิงที่ผมรัก ปราบดายอมรับออกมาเสียงเข้ม ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีทิติวรดายังเป็นผู้หญิงที่เขารักเสมอ แม้ในตอนนี้จะไม่สามารถกลับไปยืนในจุดเดิมได้อีกแล้ว ชั่วครู่หันไปจับจ้องโครงหน้าของชายที่ได้ดวงใจของเขาไป ผมขออะไรสักอย่างจะได้ไหม หลังได้พูดประโยคนั้นสีหน้าของปราบดาเคร่งขรึมราวกับว่าประโยคถัดไปมีความสำคัญ ด้านอัคนีพยักหน้าแล้วรอฟัง อย่าทำให้ดาเจ็บเหมือนผม เป็นสิ่งง่ายๆที่อยากให้เจ้าของบริษัทส่งออกรับปาก ไม่อยากเห็นคนที่ตนรักต้องเจ็บปวดอีก โดยความเงียบคือสิ่งที่ตอบปราบดากลับไป อัคนีไม่กล้ารับปากเพราะว่าหนึ่งเขาจำเป็นต้องเหยียบย่ำดวงใจน้อยๆได้ไหมครับ ปราบดาต้องร้องถามอีกรอบเมื่อไม่ได้รับการตอบกลับ ส่วนอัคนีมีสีหน้าลำบากใจ ไม่มีทางเป็นจริงได้เลย เพราะในตอนนี้เขาทำให้ทิติวรดาเจ็บปวดไม่น้อย เรียกว่าแทบตายทั้งเป็น สองครั้งสองหนแล้วที่หญิงสาวต้องผิดหวังจากรัก พลางต้องถามประโยคหนึ่งด้วยเสียงแผ่วๆแล้วถ้าผมทำให้ดาเจ็บ คุณก็จะทรมานเหมือนที่ผมเป็น และผมจะขอดูแลดาต่อเอง ต้นประโยคน้ำเสียงเบาวิวแต่ท้ายกลับจริงจัง และพร้อมทำหน้าที่นั้นเสมอ หากชายผู้นี้ทำร้ายทำลายเจ้าของร่างระหง โดยหวังใจว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น ไม่อยากเห็นเจ้าหล่อนเจ็บปวดอีก แต่คุณมีภรรยาอยู่แล้ว อัคนีสวนกลับ ไม่อยากให้ปราบดาลืมว่าเขานั้นมีบ่วงพันธะ ฐานะเพื่อนสำหรับผมก็เพียงพอ ไม่จำเป็นต้องได้กลับไปรักกันขอแค่ได้ดูแลอยู่ห่างๆเขาก็พึงพอใจ และไม่แน่นะวันหนึ่งอาจได้เป็นอิสระ พลันขยับตัวลุกขึ้นแล้วเดินจากไปเมื่อหมดธุระกระนั้นไม่ลืม ทิ้งสายตาเอาจริงไว้ให้อัคนีต้องกัดฟันกรอด เพียงแค่ไม่ได้โกรธ แต่กำลังโมโหตนเอง ที่จะต้องเสียคนตัวเล็กไป ทิ้งความแค้นแล้วจะพบกับความสุข ตนจะทำได้อย่างนั้นหรือ แล้วสิ่งที่คนผู้นั้นทำไว้กับบิดาและมารดาล่ะ จะปล่อยไว้เฉยๆโดยอีกฝ่ายยังลอยหน้าลอยตาใช้ชีวิตตามปกติ ไม่ได้สำนึกเลยว่าพรากความสุขและครอบครัวของใครไปบ้าง มือยกขึ้นมาลูบหน้าช้าๆแล้วขบคิดหาทางออก มันมืดมิดไปหมด เพราะมีทางเดียวเท่านั้นที่จะพบกับแสงสว่าง นั่นคือ เดินย้อนกลับไปในทางเดิม เลิกดึงรั้งตัวเองเข้าไปในอดีตหนเก่า ถ้าใจ รู้จักปล่อยวางเมื่อใด รับรองอัคนีจะพบกับรอยยิ้ม แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าถึงวันนั้นจะสายเกินไปหรือเปล่า ตอนที่10มรสุมรักและทิฐิในใจ มาทำไม คำถามดังขึ้นทันทีเมื่อเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องทำงาน สีหน้าบ่งบอกถึงความไม่ชอบใจ ก่อนจะยันตัวลุกขึ้น ส่วนแขกไม่ได้รับเชิญทำสีหน้านิ่งเรียบ แม้เห็นท่าทางไม่ต้อนรับของผู้ที่อยากจะมาหา ปัดไม่เห็นคุณสั่งให้ทำอะไรต่อเลย ซุ้มเสียงดังเพราะจิตใจขุ่นมัว บางทีการต้องทนรอเฉยๆช่างน่าเบื่อและหงุดหงิด อยากได้เข้าไปซ้ำเติมรอยแผล กลัวว่าถ้าปล่อยให้นานไป ทุกอย่างจะไม่เป็นดั่งปรารถนา อีกอย่างเธอไม่แน่ใจในความรู้สึกของชายตรงหน้า แววตาคู่ที่เคยเต็มไปด้วยความเครียดแค้นกลับดูอ่อนลง จนเรียวปากกัดเมมแน่น ถ้าเป็นดังคิดคงไม่ดีแน่ ก่อนช้อนตาขึ้นไปมองเราต้องการบอกเตือน เธอต้องการเงินเท่าไหร่ ฝ่ายอัคนีย้อนถามปัทมากลับไป สำหรับผู้หญิงคนนี้ไม่มีอะไรมากนอกเสียจากเรื่องเงิน พลางหยิบสมุดเช็คออกมาแล้วเฝ้ารอจำนวนตัวเลข จนบางทีก็คิดว่าไม่น่าให้เจ้าหล่อนเข้ามาร่วมเกมด้วยเลย เนื่องด้วยกลัวจะไม่สามารถควบคุมได้ หมากตัวนี้ไม่ใช่แค่ผู้ถูกจ้าง แต่ยังมีส่วนเกี่ยวข้องฉะนั้นมีโอกาสที่จะวิ่งตรงเข้าไปทำลายแผนการถ้าไม่ได้ดั่งใจ ฟากปัทมาลอบยิ้ม เธอมาในวันนี้เพราะต้องการเงิน แต่ก็ไม่ใช่เรื่องนี้เพียงอย่างเดียว มือยื่นไปรับเช็คพลันร้องถาม เมื่อไหร่ ฉันจะได้เงินก้อนสุดท้าย ปัทมาไม่ลืมถามถึงจำนวนเงินที่เคยตกลงกันไว้ เพราะมันสำคัญต่อเธอ ผู้หญิงที่ชอบในความสะดวกและหรูหรา เงินคือสิ่งสำคัญ แต่ก็มีหนึ่งอย่างสำคัญกว่า คนตรงหน้าย่อมรับรู้ดีว่าคืออะไร ซึ่งการเข้าร่วมแผนการครั้งนี้เธอยอมตกลงอย่างง่ายดาย ถ้าเขาไม่ชวน เธอก็คิดจะทำอะไรบางอย่างอยู่แล้วพลางเหยียดปากพร้อมทิ้งสายตามีความหมายไว้แล้วเดินจากไป เมื่อที่ฉันจบเกม ด้านชายหนุ่มตอบและสะบัดข้อมือไล่ ใจคิดระแวงกับหมากตัวนี้ขึ้นมาแล้วสิ ยิ่งแววตาคู่นั้นยิ่งทำให้เขานึกกลัว ปัทมาสามารถทำทุกสิ่งและเป็นคนที่อันตรายจนใจห่วงผู้หญิงอีกคนเป็นอย่างมาก สองเท้าจึงขยับแล้วหายออกไปจากห้องทำงาน